สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ Papapha ได้มาขึ้นดอยด้วยค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะเราจะเอาขนมค่ะไปแจกเด็กๆบนดอยค่ะ จริงๆเรามีของเล่นเนาะแต่ว่าเรามาช่วงตอนกลางคืน Papapha ถ่ายไม่ทันก็ได้ให้น้องๆไปหมดแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอาจจะแบบว่ามีให้เห็นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้เนาะเราจะเอาขนมไปแจกแล้วก็มีแบบมีห้วยมีปลาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองให้อาหารปลาดูจากแบบธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวถ้ายังไงเราจะเอาขนมไปให้เด็กกันเลยค่ะ ไปกันเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลย ทุกคนมีลูกเจี๊ยบด้วยดูสิน้อยๆลูกเจี๊ยบน้อยๆน่ารักอ่ะเอาหนีไปหมดเลย นี่นะคะอุ้ยปลาเต็มเลยทุกคน มีน้ำไหลด้วย เดี๋ยวป้าพาขอลงไปเลยนะโอ้น้ำเย็นมากเลยอ่ะอุ้ยปลาเต็มเลย นี่นะ เดี๋ยวเราลองให้ดูนะว่าเขาจะไปยังไงบ้างดูอุ้ยมาเต็มเลยทุกคน อันนี้จะแบบธรรมชาติเลยนะแย่งกันกินใหญ่เลยอ่ะ เหมือนเราไปให้อาหารปลาที่วัดเลยเลยนะ <laughs> ฟีลประมาณนั้น นี่นะเทคนิคนะทุกคน เพราะว่าอาหารปลาเขาจะมีกลิ่นนิดนึงนะ เราจะไม่เอามือไปสัมผัสนะ เราทำแบบนี้เลย เพราะไม่งั้นนะเคยปลาเวลาไปให้อาหารปลาแล้วแบบเฮ้ยเหม็นอะไรอะไรเงี้ย <laughs> เป็นเหมือนกันเถอะปลาเต็มเลยอ่ะ อันนี้คือเขาจะว่ายไปไหนก็ได้นะ มันเป็นแบบน้ำไหลเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงลำธารนี้อีกทีโอ้ยน่ารักอ่ะ น้องปลาน่ารักมากโอ้แย่งกันกินบุบบับบุบบับเลย อันนี้ปลาอะไรเหรอคะ
ปลาสร้อย
ปลาคอดเหรอคะ
ปลาสร้อย
ไม่ ปลาพวงอ่ะ
ปลาสร้อยปลาพวง
ปลาพวงก็มีปลาพวงอ่ะปลาพวงที่หมอบขนาดเดียวไปกินตัวละ2,300อ่ะ
เหรอ
ใช่พวกนี้แหละ
เนื้อมันอร่อยเหรอคะ
มันแพงไง
นี่เราจะมาให้ดูลำธารตรงนี้ด้วยน้ำไหลไปด้วยค่ะทุกคน คือแบบดีมากอะอยากลงเล่นมากเลยอะแต่น้ำเย็นค่ะตอนนี้ประมาณ9 โมงเช้านะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำเย็นมากเลย ดูสิน้ำไหลผ่านไปนู่นเลยทุกคนดูสิ ฮัลโหล ฮัลโหล น้ำเย็นมากเลย ปลาเต็มเลยค่ะทุกคนเคยไปเล่นสปาปะสปาปลาที่เขาต่อนะแต่นี่เขาก็ไม่ได้ต่อนะ แต่ว่าดีมากเลยอ่ะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะไปแจกของเด็กกันต่อเลยค่ะ ค่ะทุกคนเราถึงกันแล้วนะนี่ถือขนมถังปี๊บมาเลยนะคะไปหลายบ้านแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายดูยายให้สร้อยมาด้วยน่ารักมากเลยเขาบอกว่าเป็น อะไรนะ เม็ดของกล้วยอ่ะใครเคยกินกล้วยแล้วเจอเม็ดไหมนั่นแหละแต่มันเป็นกล้วยยักษ์ในป่าค่ะแล้วเขาก็เอามาทำแบบทำสร้อยเครื่องประดับอย่างเงี้ยค่ะน่ารักดีไปเดี๋ยวเราเอาขนมไปแจกน้องๆกัน มาค่ะเด็กๆพี่พาเอาขนมมาแจก ขนมแล้วข้าว ขอบคุณค่ะ มาสิคะทีละคนลูก อ้าว ดังเลย เสียงข้ามเสียงดังเลย มาอีกค่ะทุกคนเลย เด็กๆน่ารักมากเลย คือ แจกหลายบ้านมากๆเลยค่ะวันนี้นะ เดินทางเหนื่อยมากไปแบบทางมันก็ค่อนข้างขรุขระเนาะ แต่ก็สนุกดีค่ะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงรักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามให้ดีนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แกล้งเขาค่ะเพิ่งเคยแกล้งเขาเขาจะตกใจนิดนึงค่ะแบบนี้ เขาจะทำตามเราค่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักจริงๆอ่ะ น่ารักดีนะทุกคน สนุกสนานค่ะวันนี้สนุกมากเลย กินแต่ครีมทุกคน น่ารัก นี่ค่ะ นี่นะ เอามาให้เด็กๆนะคะ <laughs> ของ มีไข่ดาวเฟรนช์ฟรายนะคะ จริงๆเราเอามาเยอะเนาะ แล้วก็แจกแต่ละบ้านค่ะ มันจะเป็นกล่องๆแพ็คๆแบบนั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดู น่ารัก เด็กๆก็จะได้มีจินตนาการนะคะ เราก็จะไปเยี่ยมตามบ้านค่ะ แต่ละบ้าน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักเชียร์เนาะ อันนี้ยังไม่ได้แกะ ก็จะเป็นแบบแพ็คๆค่ะ
อันนี้ของ อันนี้ของผู้ชายเหรอ
อ๋อ นี่สร้อยของผู้หญิงค่ะ ใช่ ต้องเอามันมีหลายเส้นรวมกัน ค่อยๆแกะค่ะ เดี๋ยวให้แม่แกะให้เนาะ
มีสบอฤสีด้วย
อันนี้คืออะไรอะคะ
ซอยของผู้หญิง
ปีกนกค่ะ เหมือนของปีกนกนางฟ้านะคะ
ปีกนก
นี่ค่ะยังมีอีกนะเยอะ
มีเสือด้วย
อันนี้
เสือ
ผีเสื้อปีก
เสือกับบอฤษี
<laughs> ตอฤาษี
ผีเสื้อไม่ใช่ ผีเสื้อ มีกับสีเขียวด้วยอันนี้พังแล้ว
หนูเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมลูก หนูเคยเห็นไหมคะ
เคย แต่ว่าหนูเคยเห็นที่เซเว่นยายไม่ให้ซื้อ
อ๋อ ยายไม่ให้ซื้อ เซเว่นที่ไหนคะ แม่เสลียงเหรอ เซเว่นข้างล่างเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ข้างล่าง
ออย
บนนี้ไม่มีเซเว่นเนาะ
ไม่มี
นั่นไงถ่านอะ
ต้านของอะไรอ่ะ
อันนี้หรือเปล่า <laughs> น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
หนึ่ง
น้องน่ารัก
น่ะ มันแต่ว่ามันพังแล้วเนี่ยมันพัง
<laughs>
แต่ว่ามัน
อ๋อ ยังกดเอาเงินออกมาได้
มีตัง แต่ว่ามันออกไม่ได้
ลาลาลา
<laughs> ขอให้มีความสุขกับของเล่นนะคะโบกมือบ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって。